เอามาเตือนภัยกันครับ ผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันมีอาชีพนี้นะพี่โจ
อา
อาชีพรับโอนเงิน
ครับ
คือถ้าคุณอยากจะให้เงินเข้าบัญชี คุณก็ไปบอกคนที่เขามีเงินโอนมาให้ที แล้วเขาก็เก็บค่าธรรมเนียมเล็กน้อยไป ทีนี้เหตุการณ์ครั้งนี้ครับมันหลอกขอให้โอนเงินแต่สุดท้ายไม่ยอมเอาเงินให้เขาครับ ดูภาพพร้อมกันนะครับ คุณป้าเสื้อฟ้าท่านนี้อายุ 67 ปีนะครับ เป็นผู้เสียหายอยู่ที่ตลาดหนองมน ริมถนนสุขุมวิทจังหวัดชลบุรี ส่วนผู้หญิงเสื้อส้มเป็นมิจฉาชีพครับ มาขอให้คุณป้าโอนเงินสด 20,000 บาทให้ สังเกตในคลิปดีๆนะครับ เจ้าของร้านเนี่ยกำลังจะโอนเงิน ทีนี้ ฝั่งของผู้หญิงเสื้อส้มท่าทางลุกลี้ลุกลน พอเจ้าของร้านโอนเงินให้เสร็จปุ๊บ ออกอุบายครับ เดินออกไปที่หน้าร้านแล้วก็บอกกับทางคุณป้าเจ้าของร้าน
ครับ
บอกว่าอ๋อเดี๋ยวจะไปเอาเงินอยู่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ ทีนี้คุณผู้ชมครับ สุดท้ายบิดมอเตอร์ไซค์หลบหนีหายไปเลย
อา
ฟังเสียงผู้เสียหายคุณป้าปทุมเล่าดูฮะ
มาที่ร้านแล้วเขาบอกว่า ครั้งแรกเขาเข้ามาก็ถามว่าป้ารับโอนเงินไหมก็บอกรับ แล้วเขาก็ไปยืนอยู่สักพักหนึ่งก็เข้ามาก็ให้โอนเงิน พอโอนเสร็จ ใส่อะไรเสร็จใส่สลิปเสร็จ เขาก็บอกว่าเขาก็ล้วงกระเป๋าเขาก็บอกว่าอ้าวสตังค์อยู่ในเบาะรถ แล้วเขาก็ เดินไปที่เบาะที่มอเตอร์ไซค์ ก็เปิดเบาะ แล้วก็ปิดแล้วก็ขี่ไปเลยค่ะ
อ้าวสุดท้ายไปแจ้งความที่สภ.แสนสุขนะครับ คุณตำรวจก็ทำงานไวเหลือเกิน จับได้แล้วนะครับ
อืมครับ
นางสาวเอนามสมมุติอายุ 21 ปีคนที่ก่อเหตุ เธอก็สารภาพหมดเปลือกนะครับ เธอบอกว่าหลอกให้ผู้เสียหายโอนเงินจริง คือก่อนหน้านี้ไปติดต่อร้านรับโอนเงินร้านแรก เอาไว้นะ เพื่อขอเลขบัญชี โดยบอกว่าเดี๋ยวจะมีแม่โอนเงินมาให้ 20,000 เธอก็จะยอมเสียค่าธรรมเนียมให้เพราะว่าต้องการใช้เงินด่วน ทีนี้หลังจากนั้นไปร้านที่2ครับ ร้านของผู้เสียหายที่รับโอนเงินเช่นเดียวกัน ก็บอกให้เขาโอนเงินมาทำท่าจะล้วงกระเป๋าจ่ายเงิน แต่พอผู้เสียหายโอนเงินมาปุ๊บ เธอก็หลบหนีมา หนีไปไหน หนีกลับมาที่ร้านแรกครับ
ครับ
แล้วก็ไปบอกกับร้านแรกว่าแม่โอนเงินมาให้แล้ว 20,000 เจ้าของร้านแรกก็ทราบว่ามีโอนเงินเข้าจริงๆ ก็เลยเอาเงินสดให้เธอไป เธอบอกว่าตอนนี้เธอเดือดร้อนหนักมาก ไม่มีเงินใช้จ่าย เงินจำนวน 20,000 บาท ถามว่าเอาไปไหน เอาไปใช้หนี้ครับ
ครับ
เหลืออีก 4,000 บาทเท่านั้นที่พกติดตัว จากนั้นตำรวจก็คุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ครับ
ต้องระมัดระวังนะครับ
เออนี่ยังดีนะที่มีวงจรปิดจับภาพไว้ได้คุณผู้ชมครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้